ร้าน HP Superbike สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้มาพร้อมยาง Rosso ทู นะครับผม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ยางใหม่เลยนะครับ พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับผม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หน้าหลังเลยนะครับ มีท่อแต่งนะครับผม คันนี้มาพร้อมเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ แอล อี ดี นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับผม เงินสดลดได้ทุกคันนะครับ จะผ่อนเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ เซ็นสัญญาฟรีถึงที่นะครับ ส่งกรุงเทพปริมณฑลฟรีนะครับ ต่างจังหวัดคิดค่าบริการเพิ่มเติมนะครับผม ใสๆครับคันนี้ มีชิวหน้าแต่งนะครับ